ในหัวข้อต่างๆแต่ว่าอันนี้ละเอียดกว่า แล้ว เท่าที่เคยเป็นนักเรียนมา ไปเข้าห้องเรียนแล้วก็เป็นผู้สอนวิชาธรรมะมา โดยส่วนใหญ่ ไม่ผ่านพ้นชั่วโมง นักเรียนก็จะเริ่มตาปรือๆทำหน้าซึ้งๆ พักเดียว ทิ้งเราไปซะแล้ว เพราะฉะนั้น แม้แต่พระก็หลับเณรก็หลับ ก็ไม่ใช่ทุกองค์หรอก ก็มีบ้าง แต่โดยส่วนใหญ่แล้วต้องเปลี่ยน บรรยากาศบ้างให้ไปพักบ้างอะไรต่ออะไรเงี้ย เพราะว่าบางที โดยอินทรีย์แล้วกำลังไม่มากพอ บางคนแค่สาธยายพระไตรปิฎกในเรื่องทั่วๆไป ก็ยังง่วงเพราะฉะนั้นถ้า โดยหัวข้อธรรมะอย่างเดียว ก็ เลยเปลี่ยนอารมณ์ให้ ก็ นำพระสูตรที่เชื่อมโยงเกี่ยวข้อง เพราะว่าสิ่งที่พระสารีบุตรแสดงนั้นก็มีอยู่ในคัมภีร์พระไตรปิฎก ที่ตถาคตแสดงไว้ แต่ว่าอยู่ในเล่มไหน บางทีถ้าอยู่คนละเล่มกันก็เดี๋ยวทยอย ถ้าอยู่เล่มเดียวกันก็ นำมาสาธยาย เปลี่ยนอารมณ์ให้ จะได้เป็นเล่มๆไป เพราะบางที ถ้า เปลี่ยน ทั้งเช้าทั้งเย็นเดี๋ยวเยอะ ประมาณนั้น ใน มาลุงกยบทนั้นเป็นเรื่องของปัญหาที่ตถาคตไม่ตอบ ซึ่ง ตถาคตยืนยันไว้เลยว่า ต่อให้ บุคคลผู้นั้น ถึงความล้มหายตายจากไป ตถาคตก็ไม่ตอบ เมื่อตถาคตบอกไม่ตอบก็คือไม่ตอบ ทำไมพระองค์จึงไม่ตอบเพราะปัญหานั้นไม่มีประโยชน์ ถ้าเราจำได้ เมื่อเช้า ที่นำเอาพระสูตรหนึ่งมา สาธยายให้ ตถาคต ได้กล่าวกับ อภัยราชกุมาร ถึงเรื่อง วาจา หรือว่าเรื่องที่ตถาคตจะตอบหรือไม่ตอบ หรือว่าจะพูด อย่างไร โดยหัวข้อนั้นตถาคตตรัสเอาไว้ว่าถ้าเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องแท้ แล้วก็ มีประโยชน์ แม้ไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่ชอบใจของผู้ฟัง ตถาคต ก็ตอบ แต่ว่าจะเลือกกาลเลือกเวลารู้กาลรู้เวลาในการตอบ ปัญหานั้น หรือกล่าววาจานั้น แต่ถ้าเกิดว่า เรื่องนั้น ไม่ใช่เรื่องจริงไม่ใช่เรื่องแท้ แล้วก็ ไม่เป็นประโยชน์ ตถาคตก็ไม่ตรัสตอบแม้จะเป็นที่พอใจหรือไม่พอใจ มันดูว่าเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องแท้ไหมมีประโยชน์ไหม ก็เป็นพระสูตรที่ เป็นไปในแนวทางเดียวกันส่งเสริมกันอ้างอิงกันได้ ซึ่งในพระสูตรนี้ตถาคตก็ตรัสเลยว่าสิ่งหรือปัญหาที่ตถาคตตรัสตอบก็ต้องเป็นปัญหาที่เป็นประโยชน์ ถ้าไม่เป็นประโยชน์ตถาคตไม่ตอบ แล้วก็ต้องเป็นเรื่องจริงด้วย เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับเพื่อสงบระงับเพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้แล้วก็เพื่อนิพพาน ตถาคตจึงตอบ เพราะนั้นถึงตรงนี้เนี่ยเรา จะได้เกิดความเข้าใจว่า สิ่งที่ตถาคตแสดง ที่ชื่อว่าพุทธพจน์ พุทธวจนะพระธรรมวินัย หรือพรหมจรรย์ก็ตาม นับตั้งแต่คืนวันตรัสรู้ จนถึงคืนวันนิพพาน สิ่งที่ตถาคตแสดง ตรัสตอบ หรือสั่งสอนไว้เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับเพื่อสงบระงับเพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้แล้วก็เพื่อนิพพาน เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์แล้วก็เป็นประโยชน์ เพราะนั้นอาศัยคำตรัสนี้แหละ คำสอนใดของตถาคต ที่มีผู้กล่าวมีผู้ยกขึ้นมามีผู้แสดงขึ้นมา มีผู้สอนขึ้นมา เรานำไปเทียบเคียงได้เลย ถ้าการสอนนั้นการแสดงนั้นการกล่าววาจานั้น ไม่เป็นไปเพื่อ เบื่อหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับเพื่อสงบระงับเพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้และเพื่อนิพพาน นั่นไม่ใช่คำตถาคต แม้แต่จะเป็นพิธีใดก็ตามศาสนาพิธีใดก็ตามที่มีขึ้นณปัจจุบัน แล้วบอกว่าเป็นของชาวพุทธ เป็นของพระพุทธศาสนา บางทีพระในบางครั้งบางคราวก็เป็นสามเณรบ้างเป็นผู้กระทำ นำมาเทียบเคียงได้เลย ถ้าไม่เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเพื่อดับเพื่อสงบระงับเพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้แล้วก็เพื่อนิพพาน ไม่ใช่ของตถาคตแม้เขาจะกล่าวอ้างว่า อยู่ในพระพุทธศาสนา ก็ไม่ใช่ นี้ให้แม่นเลย นะว่า เบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับสงบระงับรู้ยิ่งตรัสรู้แล้วก็นิพพาน ดังนั้นคำสอนตถาคตต้องเป็นไปอย่างนี้เท่านั้นถ้าไม่เป็นไปตถาคตจะไม่ตรัส เห็นไหมว่ายืนยัน พระสูตรนี้ก็ไปคล้ายกับพระสูตรที่มีผู้มาบังคับขู่เข็นตถาคต ให้ตอบ จำได้ไหม สุนัขตะลิชวีบุตรขู่เข็นตถาคตเรื่องอะไรถ้าไม่ตอบจะลาสิกขา คล้ายกันว่า อันนั้นให้ตถาคตแสดง อิทธิฤทธิ์หรืออิทธิวิธีก็คือแสดงฤทธิ์ แล้วก็ให้ตถาคตแสดงเรื่องทฤษฎีต้นกำเนิดโลก พอจำได้ไหม อยู่ในเล่มไหน เปิดกันยาวเลยทีเนี้ย ประมาณนี้ แต่อันนั้นขู่เข็นแล้ว ลาสิกขาจริง แตกต่างจากมาพระมาลุงกยบุตรในพระสูตรนี้ ขู่เข็นตถาคตจริง แต่ว่า ไม่ได้ลายังไม่ได้ลาสิกขา ชื่นชมยินดีในคำตถาคต แต่ว่า ก่อนที่จะชื่นชมยินดีเนี่ย ดูนะว่า ความฟุ้งซ่านเนี่ยไม่ได้ปรากฏเฉพาะในยุคปัจจุบันเท่านั้นนะ ความฟุ้งซ่านความลังเลสงสัย มาปรากฏแม้ในครั้งพุทธกาล กับพระมาลุงกยบุตร ซึ่งก็อยู่ในน่าจะอยู่ในอารามหรืออาวาสหรือสถานที่เดียวกับตถาคตนั่นแหละ พออยู่ในที่หลีกเล้นอยู่ในที่สงัดแล้วเกิดความคิดคำนึงขึ้นเห็นไหมว่า ตถาคตไม่ตอบ ในเรื่องเหล่านี้ทั้งหมด10เรื่องนี้10ประการนี้ ไม่เป็นที่ชอบใจของเราเลย ตถาคตไม่ตอบก็ไม่ชอบใจด้วยนะ เหมือน แม่ชีถามว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบใจล่ะตถาคตไม่ตอบเรื่องเหล่านี้ ก็เลยตอบแม่ชีไปว่า ก็เหมือนกับที่เวลาโยมมาหาแม่ชีแล้วให้แม่ชี ใช้ฤทธิ์ดูนู่นดูนี่ดูนั่นอย่างเงี้ย แล้วผลปรากฏว่ามัน ไม่เป็นประโยชน์ใดๆแม่ชีไม่ดูให้ถึงดูไปก็ไม่สำเร็จ อย่างนี้หรือมีภารกิจ ไม่ได้ดูให้ โกรธ ไม่ชอบใจ ก็แบบเดียวกัน ก็คือ ไม่สมหวังไม่เป็นไปตามปรารถนาผิดหวัง ไม่ทำตามความต้องการ ก็เลยไม่พอใจ เอาการลาสิกขาไปเป็น ข้ออ้างไปเป็นข้อบังคับขู่เข็ญ ว่าถ้าตถาคตตอบ ก็ จะอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ ถ้าตถาคตไม่ตอบจะลาสิกขาทีนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เป็นเหตุเป็นผลว่า ทำไมในทุกพระสูตร ตถาคตไม่เคยชวนใครบวชเลยเห็นไหม ไม่มี พระสาวกก็ไม่มี เพราะอะไร นี่เลยพระสูตรเนี่ยในหลายๆพระสูตรหรือแม้แต่ในสุนัขขตาลิชวีบุตรก็ตาม เพราะถ้าชวนเมื่อไหร่ จะมีข้ออ้างข้อต่อรองทันที ทราบด้วยพระสัพพัญญุตญาณเพราะนั้นตถาคตไม่ชวนใคร แม้พระองค์ไปแสดงพระธรรมเทศนาแล้วเขาไม่เลื่อมใสไม่ศรัทธาไม่ชื่นชมยินดีไม่ประพฤติพรหมจรรย์ ตถาคตก็เสด็จจากไปโดยที่ไม่มีการไปชักชวนใดๆทั้งสิ้นเพราะอะไร มันจะเป็นบุญคุณซึ่งกันและกันแล้วมันจะเป็นข้ออ้างนี่นะเป็นข้ออ้าง เพราะนั้นผู้ที่ต้องการบวชจึงต้องกล่าวคำขอบวชเอง ต้องขอเอง ต้องมีศรัทธาในการบวชเอง เมื่อบวชเข้ามาแล้วต้องทำตามที่ตถาคตแสดงไว้ ประมาณนี้ นั่นคือเหตุผล ถ้าเกิดว่ามีข้อแม้ เหมือนปัจจุบันนี้ จะบวชลูกบวชหลาน อย่างที่บอกไว้นะบางทีเลิกศึกมาก่อนเลิกบวช แล้วก็มีข้อต่อรองกัน มีการตกลงกัน บวชแล้วจะต้องได้นั่นได้นี่ให้สิ่งนั้นให้สิ่งนี้ ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องไปอยู่ที่นั่นต้องไปอยู่ที่นี่โอ้เยอะไปหมดเลย พอบวชแล้วทำไงก็ต้องทำตาม บิดพลิ้วไม่ได้เพราะต่อรองกันมาตั้งแต่ก่อนบวชแล้วนี่ ตกลงกันมาแล้วรับปากกันมาแล้วสัญญากันไปแล้ว เนี่ยคือความสำคัญเป็นอย่างนี้ เพราะนั้นเนี่ย ตถาคตและพระสาวกทั้งหลายจึงไม่เอ่ยปากชวนใครใครต้องการบวชให้ขอบวชเอง ปรารถนาเอง หรือแม้แต่เป็นเดรัจฉีปริพาชกจะมาขอบวชด้วยศรัทธา ตถาคตบอกต้องอยู่ปริวาส4 เดือน ดูพฤติกรรมกันก่อน จริงหรือเปล่า มั่นคงไหมมั่นใจไหม หนักแน่นไหม ยืนยันไหม แต่ตถาคตทราบ ความต่างแห่งอินทรีย์ของแต่ละบุคคลประมาณนี้ อันนี้คือเหตุผลที่มาที่ไป ซึ่งพระมาลุงกยบุตรเนี่ย ก็คิดแผนแยบยลนะไม่แพ้นิคนนาถบุตรเหมือนกันนะ ที่คิดแผนแยบยลแล้วก็เทรนอภัยราชกุมาร ให้ไปโต้วาทะกับตถาคต เทรนไปเทรนมาแค่ประโยคแรกประโยคเดียวคำถามแรกคำถามเดียวก็ นิคนก็วอดวายแล้ว อันนี้นะเตรียมคำขู่เข็นตถาคตมา ถึงขนาด ไม่ธรรมดานะ ดูหน้า135นะ ถ้าต้องการทบทวน ถ้าพระผู้มีพระภาคทราบว่าโลกเที่ยงก็ขอให้ตอบมาว่าโลกเที่ยง ทราบว่าโลกไม่เที่ยงก็ให้ตอบว่าโลกไม่เที่ยง แต่ถ้าไม่ทราบ ก็ให้ตอบว่าไม่ทราบเมื่อไม่รู้ก็ให้ตอบว่าไม่รู้ไม่เห็นก็ตอบว่าไม่ โอ้ไม่ธรรมดานะ อันนี้บีบคั้นกันสุดๆเลยนะ ตกลงที่ไม่ตอบเนี่ยไม่รู้ใช่ไหม เอาสิเอา แต่ละคนมาแต่ละแบบละแบบไม่ธรรมดา อันนี้แยกมาทีละข้อเลยเห็นไหมไม่รวมด้วยนะ10ข้อนี่แยกมาเลย ว่าพระองค์รู้ไหมแต่ละข้อละข้อเนี่ยถ้ารู้ก็ตอบว่ารู้ ถ้าไม่รู้ให้ตอบว่าไม่รู้ถ้าไม่เห็นให้ตอบว่าไม่เห็นให้บอกมาตรงๆโอ้ไม่ธรรมดา ขู่เข็นหน้าดู ลายลำดับไป นี่ จนในที่สุดเนี่ยตถาคตก็เลย ต้องย้อนถามว่า ตถาคตเคยพูดไว้อย่างนั้นเหรอ ว่าถ้าเธอมาประพฤติพรหมจรรย์ในเราเนี่ยแล้วเราจะตอบปัญหา10ข้อนี้บอกไม่เคยพระเจ้าค่ะ อ้าวแล้วก่อนบวชเธอเคยพูดกับตถาคตแล้วว่าการเข้ามาประพฤติพรหมจรรย์ของเธอเนี่ย ถ้าเข้ามาแล้วตถาคต จะตอบหรือจะเข้ามาประพฤติเพื่อที่จะ ให้ตถาคตตอบปัญหานี้ ไม่ใช่พระเจ้าค่ะ ตถาคตจึงเรียกโมฆะบุรุษมา เธอเป็นใครแล้วเธอจะมาทวงอะไรกับใครเล่า เห็นไหมว่าประโยคนี้สำคัญนะ ถ้าตถาคตชวนไว้บอกไว้นี่จบเลยนะ หรือปัจจุบันนี้เนี่ยให้สัญญากันไว้ก่อนบวชนี่จบเลยนะ เพราะนั้น ต้องเป็นศรัทธาของใครก็ของใคร ไม่มีการสัญญาใดๆเอาไว้ เพราะนั้นตถาคตจึงบอกเลยว่า ต่อให้บุคคลนั้นสิ้นชีวิตไปตถาคตก็ไม่ตอบเรื่องนั้น แล้วก็อุปมา เหมือนบุคคลที่ถูกลูกศรยิง เป็นลูกศรอาบยาพิษอย่างร้ายแรง ผลปรากฏว่าญาติพี่น้องก็ไปหาแพทย์ผู้ชำนาญในการผ่าตัด เพื่อที่จะผ่าตัดลูกศรนั้นออก ซึ่งตถาคตอุปมาไว้ยอดเยี่ยมจริงๆนะ คนที่ถูกยิงเนี่ย พูดอย่างนี้เลยว่าตราบใดที่เรายังไม่รู้จักคนยิง นะว่าเป็นกษัตริย์เป็นพราหมณ์เป็นแพทย์หรือเป็นสูตร คนยิงอยู่วรรณะไหนไม่รู้ ถ้ายังไม่รู้ยังไม่เอาออกว่างั้นยังไม่ให้หมอผ่าตัด ยังไม่รู้จักเลยคนยิงชื่ออะไรมีโคตรอะไรมีตระกูลอะไร ยังไม่เอาลูกศรออก ยังไม่รู้จักเลยว่าคนยิงเป็นคนสูงคนต่ำ ยังไม่เอาออก คนยิงเป็นคนผิวดำผิวคล้ำหรือผิวสองสีทั้งขาวทั้งดำยังไม่เอาออก คนยิงอยู่ที่ไหนบ้านอยู่ไหน ถ้าเป็นประเทศไทยก็บอกว่าคนยิงอยู่ หมู่บ้านไหนตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไร ไปตามสืบมาให้ได้ก่อนแล้วค่อยเอาลูกศรออก อาวุธที่ใช้ยิงบ้างทีนี้ ในสมัยครั้งพุทธกาลก็เป็นธนูแหละ เป็นแบบมีแล่งหรือเป็นชนิดเกาทันก็ เหมือน เป็นพวกคล้ายๆหน้าไม้นะหรือว่าเป็นเกาทันเป็นธนูอย่างเงี้ย ยังไม่รู้จักเลยว่าสายธนูเขาทำด้วยอะไร จะเป็นผิวไม้ไผ่เป็นเอ็นเป็นป่านเป็นปอ ลูกธนูทำด้วยอะไร ไม้ที่ทำลูกธนูเป็นไม้เกิดเองหรือไม้ที่เขา เอาไปปลูกไว้แล้วโตโอ้โห ถ้ายังไม่รู้จักยังไม่ถอนลูกศรออก ต้องไปหายันหางลูกธนูหางเกาทัน ปกติเขาต้องมีหางเพื่อให้ลูกธนูวิ่งตรงใช่ไหม ใช้หาง ของนกอะไรนกแร้งนกตะกุมนกเหยี่ยวนกยูง แล้ว ไอ้ สิ่งที่เขาพันเกาทันก็ไว้เพื่อไม่ให้เจ็บมือ เวลาจับจะได้จับถนัดเนี่ยเขาพันด้วยเอ็นสัตว์ชนิดใด หัวลูกศรหรือหัวลูกเกาทันเป็นหัวลูกศรแบบไหน เป็นธรรมดาโลหะ หรือว่าทำด้วยเขี้ยวสัตว์ ไปหามาให้ได้ก่อน <laughs> เหมือนกัน บุคคลที่ไม่ประพฤติปฏิบัติเพื่อให้ พ้นทุกข์หรือดับทุกข์ได้โดยสิ้นเชิงถึงฝั่งแห่งพระนิพพาน มัวแต่ไปหาเรื่องเหล่านี้ว่าโลกเที่ยงโลกไม่เที่ยงโลกมีที่สุดโลกไม่มีที่สุด ไม่ได้เป็นไปเพื่อการประพฤติพรหมจรรย์ เขาก็จะตายเสียก่อน ใช่ไหมและเขาก็จะต้องเวียนว่ายตายเกิด ตถาคตตรัสเลยว่า ถึงแม้เขาจะมีความเห็นว่าโลกเที่ยงหรือโลกไม่เที่ยงก็ตาม ถามว่า มีความเห็นอย่างนั้นแล้วจะอยู่ประพฤติพรหมจรรย์กันหรือ ก็หามิได้ เห็นไหม โอ้ชัดเจนนะ ถึงแม้จะรู้ว่า ชีพก่อนนั้นสรีระก่อนนั้นหรือคนละอย่างกันก็ตาม ถ้ารู้แล้วจะประพฤติพรหมจรรย์หรือไม่ประพฤติพรหมจรรย์กันแน่ ตถาคตยืนยันว่ารู้แล้วจะประพฤติพรหมจรรย์กันหรือก็หามิได้ ก็คือไม่ประพฤติพรหมจรรย์ ก็รู้ไปอย่างนั้นแหละ นั้นไม่เป็นประโยชน์ ถึงแม้จะมีความเห็นว่าโลกเที่ยงหรือโลกไม่เที่ยง ชาติก็คือความเกิดชราความแก่มรณะความตายโศกะความเศร้าโศกปริเทวะความคร่ำครวญทุกข์คือความทุกข์กาย โทมนัสคือความทุกข์ใจอุปายาสคือความคับแค้นใจก็มีอยู่เป็นปกติ จะรู้ก็มี ไม่รู้ก็มีจะมีความเห็นว่าเที่ยงหรือไม่เที่ยง สิ่งเหล่านี้ก็มีเป็นปกติไม่ได้หายไปไหนไม่สามารถดับได้ก็คือความรู้นั้นไม่สามารถดับทุกข์เหล่านี้ได้ไม่สามารถดับภพดับชาติได้ ตถาคตจึงไม่ตอบไม่พยากรณ์ จะเคี่ยวเข็นขู่เข็นบีบคั้นขนาดไหนต่อรองขนาดไหน ไม่ตอบก็คือไม่ตอบ ชัดเจนมาก ตถาคตก็แสดงทีละข้อละข้อเช่นเดียวกันนะ นี่ อันนี้ชัดเจน ในพระสูตรนี้ทำให้เราได้ทราบ โดยรายละเอียดว่าเหตุผลที่ไม่ตอบคืออะไร ทำไมจึงไม่ตอบแล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมมีอุปมาเพิ่มเติมให้ด้วย ในพระสูตรอื่นๆเราก็จะได้ทราบอยู่แล้วแหละว่า ถ้าไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์ไม่เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ไม่เป็นไปเพื่อนิพพานตถาคตไม่ตอบแต่ในพระสูตรนี้มีรายละเอียดที่เพิ่มขึ้น แล้วก็มีการอุปมาอุปไมยที่ เพิ่มขึ้น จนในที่สุดแล้ว พระมาลุงกยบุตรก็มีใจชื่นชมยินดี แต่ไม่ได้บอกว่าจะอยู่ต่อหรือจะลาสิกขาอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ จะมีพระสูตรอันนี้เป็นจุละ ก็จะมีมหามาลุงกยบุตรซึ่งต่อจากนี้ไปอีก อันนั้นก็เดี๋ยว ถ้าเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันแล้วก็ อาจจะได้ นำมาสาธยาย ประมาณนี้ ในส่วนหัวข้ออื่นๆเนาะที่เราได้ สาธยายไป ในเรื่องกรรมดำวิบากดำอันนี้ก็มี เชื่อมโยงอยู่ตถาคตอธิบายไว้ เรื่องของอาหาร4อย่างมีอะไรบ้าง ก็ได้อธิบายไว้ เดี๋ยวนำมาสาธยายก็แล้วกันนะทักขิณาวิสุทธิหน้า295ก็คือความบริสุทธิ์แห่งทักษิณา ก็คือการถวายทาน ก็มีอยู่ในทักขิณาวิภังค์ อันนั้นเดี๋ยวได้นำมาสาธยาย ใน บางหัวข้อ ยกตัวอย่างเช่นนั่น295สังคหวัตถุอันนี้ก็อยู่ใน นักธรรมชั้นตรีนะอยู่ในคิหิปฏิบัติ ข้อปฏิบัติของคฤหัสถ์หรือว่าฆราวาส ก็ อันที่หนึ่งก็คือทานแปลว่าการให้เขาให้ทานหรือการเสียสละนั่นเอง การมีวาจาเป็นที่รัก การประพฤติประโยชน์แล้วก็การวางตนสม่ำเสมอ อันนี้สี่ข้อนี้นะเป็นข้อปฏิบัติเพื่อ ยึดเหนี่ยว ใจของผู้อื่นไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อแรกคือข้อที่หนึ่ง การให้ทาน จะยกตัวอย่างใครไปไม่ได้ก็ต้อง ดร.แม่ชีทศพรวชิระบำเพ็ญ เพราะว่า ในประเทศ หรือว่า จะเป็นในโลกก็ได้เอาณปัจจุบันนะ ก็ยังไม่มีผู้ใดที่ให้ทานได้ ทำทานได้เสมอเหมือน ประมาณนี้ ก็ไปที่ไหนก็เป็นที่รักเป็นที่ยึดเหนี่ยว ประมาณนี้ อันนี้คือสังคหวัตถุเราก็สามารถที่จะนำไป ประพฤติปฏิบัติได้ ส่วนในข้ออื่นๆมีบุคคลที่4ประเภท หน้า298มืดมามืดไปมืดมาสว่างไปอะไรประมาณนี้ ก็เดี๋ยวนำมา สาธยายเพิ่มเติมให้ ว่าอยู่ในเล่มไหน อะไรประมาณนี้โดยรายละเอียดเป็นอย่างไร เพราะว่าเนี้ยพระสารีบุตรมาแสดงในส่วนที่เป็นหัวข้อ ตอนที่เรียนนักธรรมก็เป็นหัวข้ออย่างเงี้ยใครที่เคยเรียนนักธรรมธรรมศึกษามา แล้วก็มีการอธิบายกันบ้าง ก็อาจจะเปิดย้อนไปย้อนมานิดนึงเนาะ ใน หน้า293โยนิแปลว่ากำเนิด4อย่าง เกิดในไข่ เราก็น่าจะรู้แหละ สัตว์ที่ ออกลูกเป็นไข่นี่ เกิดในครรภ์ก็คือมนุษย์เรา แล้วก็สัตว์ พวก วัวพวกควายต่างๆ สุนัขแมว เกิดในเท่าไข่เท่าไข่ก็คือที่สกปรกหรือว่าที่ชื้นแฉะ พวกมูลหนอนแล้วก็เชื้อโรคทั้งหลาย แล้วก็เกิดผุดขึ้นเป็นโอปปาติกะเพราะฉะนั้นกำเนิดเนี่ยมีแค่4เมื่อละสังขารหรือว่าตายไป ก็เกิดใน4อย่างนี่แหละใน4กำเนิดจะเป็นกำเนิดไหนเท่านั้นเอง คงอธิบายเพิ่มเติมประมาณนี้ ให้ ท่านทั้งหลายได้เจริญภาวนาจนกว่าจะถึงเวลา 20 นาฬิกาหรือว่า 2 ทุ่ม